ผีสาวรอที่สะพานไม้ ผมจำได้ดี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนผมอายุ 20 ต้น ๆ ตอนนั้นผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพฯ ไปบ้านต่างจังหวัด บ้านผมอยู่ใกล้คลองเล็ก ๆ ที่มีสะพานไม้เก่าเชื่อมระหว่างทุ่งนาและหมู่บ้าน เวลาใครกลับบ้านดึกมักต้องข้ามสะพานนี้เสมอ คืนหนึ่ง ผมกลับจากวงเหล้ากับเพื่อน ขี่มอเตอร์ไซค์ช้า ๆ ผ่านทุ่งนา อากาศเย็น แต่กลับรู้สึกหนาวสั่นผิดปกติ พอใกล้ถึงสะพานไม้ ผมเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ เธอใส่ชุดไทยโบราณสีขาว ผมยาวสยายปิดหน้า ยืนหันหลังอยู่ตรงกลางสะพาน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน เลยชะลอรถ แต่ทันทีที่ไฟหน้ารถส่องไป ร่างนั้นก็ค่อยหันกลับมา ใบหน้าไม่มีตา มีเพียงโพรงดำลึก และปากแสยะยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนกระซิบ “พึงรอฉันด้วย” พร้อมกับร่างที่ค่อย ๆ ลอยเข้ามาใกล้ ผมแทบช็อก รีบบิดคันเร่งสุดแรง รถแทบล้มตอนข้ามสะพาน แต่ก็เหมือนมีแรงอะไรบางอย่างดึงเสื้อผมไว้แวบเดียว ก่อนที่ผมจะหลุดออกมาได้ พอถึงบ้าน แม่เห็นผมตัวซีดสั่น เลยเล่าให้ฟัง แม่บอกว่า สะพานไม้นี้เคยมีหญิงสาวพลัดตกน้ำตายตั้งแต่สมัยยายสาวๆ เขาว่าผู้หญิงคนนั้นยังรอใครบางคนอยู่ และเธอจะปรากฏให้เห็นในคืนที่เงียบสงัดที่สุด ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยข้ามสะพานไม้คนเดียวตอนกลางคืนอีกเลย เพราะทุกครั้งที่นึกถึง ยังรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากกลางสะพานนั้นอยู่เสมอ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ